ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີກັນຕອນເຊົ້າເນາະ ມື້ນີ້ຢູ່ລ້ອງຊານອາກາດດີมากค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเนาะ แต่ว่าน้ำหมอกยังมีหลายแฮงเนาะทุกคนเบิ่งสังเกตเบิ่งพุ่นนะ น้ำหมอกหลายแฮงเลย แปลกใจมื้อนี้มีน้ำหมอก ธรรมดาน้ำหมอกบ่มีแล้วเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว แต่ว่ามื้อนี้น้ำหมอกเต็มหลายแฮงเนาะทุกคน เบิ่ง เบิ่งตะเว็นกำลังจะออกเนาะนี่ ตะเว็นกำลังจะออกเลย แต่ว่าน้ำหมอกยังหลายแฮง อันนี้อยู่บริเวณแถวเฮือนน้องรถเองเนาะ น้ำหมอกเยอะแยะมากเลย มื้อนี้เรามาเก็บผักบุ้งจากสวนสดๆเลย นี่เนาะ เก็บผักบุ้งมันสิเป็นยอดงามๆซะยอดอ่อนๆซะเบิ่งนี่แล้วเราก็สิเอาไปคั่ว อันนี้เราเอาผักอยู่ในสวนของเรานี่เลยเนาะ กิน กินแบบสดๆ อันนี้น้องสิซ้อม ซ้อมแล้วก็เอาไปคั่ว อันนี้เราหากินอยู่ในสวนเราเลยเนาะ เพราะว่าบ่ได้ซื้อ ส่วนหลายอยู่ล้องชานผักนี่บ่ได้ซื้อดอก เพราะว่ามีหลายแฮงอยู่แถวเรือนน้องรถนี่มีทุกอย่างเลย มีผักก็มีหน่อก็มีปลาก็มี ปลาก็มีเนาะ หลายแฮง มื้อนี้อากาศอยู่ล้องชานเย็นแฮงหนาว มีน้ำหมอกเนาะมื้อนี้เนาะเนาะ
อืม อากาศดีดีมื้อนี้
น้ำหมอกเต็มเลยมื้อนี้นะ บ่ได้เห็นน้ำหมอกหลายมื้อละ เพราะว่าช่วงนี้เข้าฤดูร้อนละเฮ็ดหยังแม่บาง
ทันหอม
เขาสั่งวะ
เออ
เอาไปส่งเขาเนาะ ช่วงนี้หอมถูกถูกเพิ่นสั่งโลเท่าใดเกาะ
โลแปดพัน
โลแปดพันทุกคน แต่ว่าช่วงนี้หอมมันถูก หอมมันหลายแล้วเพิ่นขายถูก
ยำก็ขายมันเอาไว้กับพิมพ์ละ มันเป็นบ่มีผู้ใดกิน กำลังงาม
เก็บได้หลายแล้ววะ หลายแล้วนี่ ซ้อมไปพร้อมเลย จึงบ่ยาก เก็บผักบงเนาะทุกคน ผักบงสดๆจากสวนนี่มันจะเป็นยอดอ่อนๆแบบนี้ งาม อยู่นี่สามารถเลือกเอาได้เลยเนาะ เก็บอยู่นี่แล้วซ้อมเลย เราสามารถเลือกเอาตัวอ่อนก็ได้ หลายให้หลายว่า ช่วงนี้ผักบงงามงาม เอาไปเฮ็ดคั่วกิน ธรรมชาติมาก กินผักบุ้งเยอะๆนะจะได้ตาหวาน
อันนี้เขาเอิ้นผักบงผักบงเขือ
บงน่อง
แต่ว่ายามยามน้ำขึ้นแล้วบ่กล้ากินยานตุปีงเนาะอันนี้มันเกิดใหม่เขาจึงกล้ากิน
ยามน้ำขึ้นมันก็ฟูอยู่น้ำผักบงอันนี้
พอกดท้องเพลง สุ่มสิ
พอคดร้องเพลง
เดี๋ยวเอาควายนี่ไปผูกหญ้าทั้งตัวนายก
ยากเลย
เอาควายมาผูก
กินนี่ก่อนก็ได้เปล่าเอา
กินหันวะไปเบิ่งแม่บางก่อนแม่บางเฮ็ดอันเดือนน่ะตื่นเช้ามาแล้วก็ลงซอกลงส่วนเฮ็ดอันเด้อแม่
ตัดหอมขายส่งเพิ่น
แต่หอมขาย
อืม
หอมลาบวะ
หอมลาบ
โลเฮาเด้อ
เฮ้ยถือเฮงละบ่ขายก็สิทิมละสองโลสิบห้าพัน
สองโลสิบห้าพันกีบตกเป็นเงินไทยห้าสิบบาทวะ
เออ บ่ฮู้เลย
ห้าสิบบาทวะลดสิบห้าพันประมาณห้าสิบบาทนี่เลยเนาะทุกคนน้องลี่กะเอาหอมลาบงามงามแล้วก็ทึกทึกอีกได้ช่วงนี้
มาซื้ออยู่พี่เด้อ
พอแล้ววะ
พอแล้วดินี่เต็มสามซ้อมแล้วได้นี่ อันนี้
สอบแล้วละ
อันนี้ผักมึกอึเสียบไปเฮ็ดซุป
ผักอันนี้เลยผักอันนี้ดอกกันตาลผักกาดอันผักหญ้าขวยอ่อนก็มีอยู่พุ่นนะส่วนเรา
ครบทุกผัก มาส่วนเดียวจบทุกผัก
สวนเดียวจบนี่ก็คือผักนอก
มันเป็นการเขียนเมื่อคืนนี้ได้ขออันนั้นอยู่บ่
ผักนอกนี่มันสิเป็นเฉพาะยามหนาว
ถูกแล้ว ตุกกบก็
ก็พอขดทองเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยไปมาไปไปพูด
งามงามเพิ่งเนาะ
ส่วนประกอบได้อนะ
เอาหกล้าน
ฮะ
แปดล้านบ่บ่เจ็ดล้านบ่คือเก่าเลยแล้ว
เราเรื่องค่ายควย
จะหาหกล้าน
ขายควายส่งควายเรียน
เอามาได้ไหมโยไปยังไงไปครับพี่แม่ขับไปในพุ่นแม่
ไอ้บอลเมื่อแล้ววะ
อันนี้เฉพาะผักซุปมันปะนี่
แม่นแล้ว
อันนี้ละเฉพาะผักคั่ว
บ่ต้องลอดหัวเข้ามาไปบ่อนเก่าประตูพุ่นแล้วลงมาพี่ มาขี่ควายไป
หอมแม่บางงามงาม
ไปถ้าพุ่นมาขี่ควายนี่ไป
อันนี้ผักผักอัน
ไป
ผักอันเดยวก็ลด
ของบัว
เออผักหอมบัวนี่ ตัวนี้แม่นซีแม่นเฉพาะ
โอ้ย คุยตัวนั้นกินหอมกินนั่นแล้ว
เอาให้เนาะ
เฉพาะแนวบออันเป็นดอก ตัวนี้ซีแม่นแนวเป็นดอก
ห่วยก็ไม่ยุไม่ยะ
แต่ว่าตัวอันที่มันบ่เป็นดอกนี่แม่นเฉพาะแนวพันธุ์มันตัวเป็นดอกนี้สิเป็นเฉพาะยามหนาว ยามหนาวแล้วมันสิออกดอก
แนวแนวเป็นดอก
เป็นแนวเป็นดอก
ผักอัน ผักนอกนะงามงาม
งามเนาะ
มีครบทุกผักเลยอยู่สวนเฮา ถ้าไปบนอื่น งามแท้งามว่าเห็นไหม ปลอดสารพิษได้นี่นะทุกคน อืม แต่แต่ละเทือแต่ละปีหันสไลด์เฮา สไลด์เฮาสิได้ไปเก็บแต่อยู่ทุ่งนา
อืม
บัดนี้มันมาเกิดอยู่นี่เฮาก็กินอยู่นี่เลย
โอ้ยจะไปเยี่ยมควายแถวบ้าน
นี่เนาะผักนอก งาม
หัวบักงามๆเลย
อืม ซุ่มบักเยอะ
อันอยู่เวียงหันงามอยู่แต่บ่กล้ากิน ยานเขาเอาอยู่น้ำเปลือนมา
มื้ออื่นวันจันทร์เนาะมื้อฮื้อวันผ่านดองบอก อืมก็ไม่ดาวมาเก็บผักมาสุก
ถึกวันที่เก้า
มื้อนี้เรามารวมตัวกันอยู่สวนหมดทุกคนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปทางพุ่นนา
ปรากฏกับเลี้ยงควาย
ไปทางพุ่นนาอีนาง
มา พอโคตรก็มาเลี้ยงควาย
ช่วงนี้หญ้าอึด บ่มีบ่มีหญ้าให้ควายกินแล้วมันมันอยากอันนั้นอยากออกคอก ไปกินส่วนยางเขาละเขาก็ได้เสียเงิน สองเทื่อละ
<coughs> เอามันมากินผักบงนี่มันก็มักเด้ควายนี่
มื้อนี้เราเฮ็ดหยังกินเลยวะ เฮ็ดซุปผัก
ซุปผัก
แล้วก็
เออไม่ดาวอยู่ข้างใน
คั่วผัก
กับอัน ซุปผักแล้วก็คั่วผักบุ้ง
เออ
เมนูผัก
ทำมาแล้ว
แล้วก็ลวกผัก
บอกเธอโทรหาค่อยเด้อค่อยสิบอกสมัครเก็บ
ลวกผักใส่อัน
ผักบอกแล้วว่าเอาผักเอาดองเอาเด้อมื้อเด้อมื้อฮือว่าดองมื้อเด้อ
ป่น ป่นเขียด น้องลี่เฮ็ดซุปผักเด้อ
อืม
เออมื้อฮือมันมื้อกินแล้ววะ
ข้อยสิเฮ็ดอันนั้น
เออบอกไม่ดาวเด้อค่อยสิเอาผักเอาดองเอาอันเด้อเจ้า
พอละบ่
พอแล้ววะ
ผักซุปผักเด้อมีนะ
เออเต็มกระต้าเลยดิ
ค่อยจะลมเจ้า
มื้อนี้เรามีแต่เมนูผักล้วนๆ
ที่ท่านมาเก็บบ่ เก็บซอยนี่ผักหลายหลายผักซุปผักอันเด้อก็มี
ปลอดสารพิษ
เก็บมาสุกให้ปะคู่สุกปะคู่กินเด้อ
โอ้ เออมาเก็บเอาที่เลิกนะลง
งามขนาด ตัวนี้มันน้ำที่น้องลี่ห้ากระตัดไปสี่ห้ามือ
ผักหอมหลายก็ผักอ้อนหลาย
อ่างามเลยอันนี้ก็ผักของอึ
ผักมักอึขาดแต่ผักมักบวบนะเดี๋ยวนี้ แม่บางบ่ปลูกผักมักบวบมักบวบได้วะ
ปลูกปลูกหมดทุกแนวแต่มันบ่ทันใหญ่ผักบวบนะ
มา
ปลูกอยู่เนอส่วนใหญ่ส่วนเทิงพุ่น ตัวนี้ส่วนนี้น้ำท่วมบ่ได้ปลูก
ตัวนี้มันตัดผักข้าวทองไปส่งแม่นบ่นี่
เออ
โลเท่าเด้อ
อันนี้ก็ว่าโลแต่เก้าก็ว่าโลสิบสามมาแล้ว
<laughs> ท่านพ่อดักบักกกกระเดา
บักให้มันให้มันปุ้งมือ มันจึงตั้งขึ้น
มันบ่ตั้งละติ
มีจะปล่อยจังซั่นเลยให้มันแตกแน่แล้ว
ปล่อยในนี่แล้วบ่เฮาเฮงกินง่าย ตอนนั้นยามฝนล่ะ มันก้น มันงามโพด ดินมันอ่อน ไปพอวะ
อืมไป เดี๋ยวถ้าเบิ่งด้วยว่าพวกเราเซตเมนูหยังออกมาเนาะไปนี่ผักของเราเมนูผักไป แล้วแล้วทุกคน เมนูของเรา คั่วผักบงอันนี้นะ
หัวผักบง
คั่วผักบง นี่ อันนี้คั่วผักบงที่เราไปเก็บเมื่อเช้านี่นี่ ตักไป น้องลีกาซุปผักแล้วแล้วเนาะ น้องรสเฮ็ดคั่วผักบงน้องลีเฮ็ดซุปผัก เสียงดังมาก
อืม
เสียงแม่บาง สดๆใหม่ๆ จากสวนครัวแม่บาง เปิด วันนี้มีอย่างเดียวกันอันนี้ครัวผักบงอันนี้ซุปผักรวมอันนี้ลวกผักลวกผักนอกกับผักบงและอันนี้กัน อันนี้น้ำต้มผักของพ่อคดอันนี้แม่นหูหมู
น้ำต้มผัก
ต้มหูหมูต้มน้ำปลาหูหมู เสียงเด็กน้อย เสียงล้านเนาะ สดมาก โอ้เจ้ว
แล้วก็มีแจ่วที่น้องลี่ตำ
ชิมก็ได้
รสชาติน่าจะไม่ผ่าน
ใส่น้ำตาล
ฮะ
ใส่น้ำตาลแดง
ก็ใส่มึงบอกใส่
กูสิจะบอก
ก็บอกเราบอกใส่น้ำตาลในอยนึงเลย
น้ำปลา
มันหวานวะมันหวานวะ
แทนอีพอไปกินได้แล้วที่บอก นี่เนาะทุกคนอาหารเช้าของเรามื้อนี้กะประมาณนี้เนาะ มันจะชิมสุผักน้องลี่เป็นจังไง สุผักรวม อยู่พี่บ่ต้องห่วงบ่ต้องอันกินผักค้างคืนเก็บสดๆแล้วก็มาเฮ็ดกินโลด
ผัก
อยู่สวนแม่บางมีทุกอันเลยเนาะ
อืม
ผักส่วนหลายมันเกิดจากธรรมชาติ อร่อย
ชิมอันนี้แม่
มาใช้มือนะคะ ขออนุญาต อืม อร่อย
แซ่บปะ
แซ่บมาเด้อกินข้าวแม่พ่อกินข้าวเด้อกินข้าวเด้อแล้วเลยเด้อ
ซาในพันนี้กาพันพันนอก